เอาล่ะ เดี๋ยวข้าผู้นี้จะเป็นคนเติมเชื้อเพลิงให้กับพวกเจ้าเอง ค่ายกลเพลิง จงแผดเผา เออ น้อยนะ กูเฟยหยาง เจ้า เจ้ามังกรบ้าเอ้ย เจ้าจะตะโกนทำไมเนี่ย โชคดีนะ ที่ภายใต้ค่ายกลเพลิงของข้านี้ ถูกปิดกั้นเสียงไว้ไม่ให้เล็ดลอดออกไปได้อะหาค่ายกลนี้ค่ายกลระดับที่เก้าอย่างนั้นเหรอ บ้าจริง ก่อนหน้านี้ นี่ข้าข้ามันช่างโง่เขลายิ่งนะที่คิดจะไปแย่งชิง สมบัติกับไอ้เจ้านี่ โชคดีแล้วไหมล่ะ ที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับมันโย่ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก กูเฟยหยาง เอ่อหานี่มัน อะไรกันอีกเนี่ย เจ้ามังกรเอ๋ย เจ้าติดกับดักข้า เข้าให้แล้วสิ เคล็ดวิชา เทพเทวะเออยังเหลี่ยมจัดเหมือนเดิมนะเจ้า โถ่เอ้ย นี่ พวกเจ้าทั้งสองคนรออีกนานเท่าไหร่รีบโจมตี เจ้ามังกรซะสิ หา รู้แล้วนะ ดาบนี่ อีกแล้วงั้นเหรอ พลังของเจ้าเพียงเท่านี้ว่าจะจับข้าได้นานอย่างนั้นเหรอ เออฮะ นี่มัน พลังปราณแปลกประหลาดที่ถูกดูดซับก่อนหน้านี้นี่ หรือว่ามันจะถูกกระตุ้นหลังจากที่ข้าใช้เคล็ดวิชา เทพเทวะอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าพลังปราณนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับวิชาของอาณาจักรเทพสิบทิศอย่างนั้นเหรอ เออหา นั่นมัน พลังปราณศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ หา ว่าไงนะ พลังปราณศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ มันเป็นพลังปราณศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เจ้ามีพลังปราณศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรกัน เออ เออนั่นไง ไม่ทันระวัง เอ๊ะหา เจ้ามังกรมันกำลังวิ่งหนีอย่างนั้นเหรอ บ้านะทำไมมันถึงได้หลบหนีไปล่ะ นั่นสินะ หลังจากที่หลี่หยุนเซียวเคลื่อนไหวเพียงแค่ไม่กี่กระบวนท่า เจ้ามังกรก็กลัวจนวิ่งหนีเลยอย่างนั้นเหรอ พลังปราณศักดิ์สิทธิ์สินะ ไม่ผิดแน่ พลังพวกนี้จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเคล็ดวิชาคัมภีร์โบราณ กฎของสวรรค์และโลกอย่างแน่นอน หลี่หยุนเซียว เจ้าเป็นใครกันแน่ เหตุใดแม้แต่สัตว์อสูรระดับตำนานอย่างมังกรนั้น ก็ยังหวาดกลัวเขาอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ นั่นมันดาบของพวกข้านะ ไม่เลวไม่เลว ดาบเล่มนี้ถึงแม้ว่าจะได้รับความเสียหาย แต่ทว่าก็ถือว่าเป็นดาบที่ดี เอ๊ะฮะบ้านะทำไมดาบมันถึงไม่ไม่ฟังคำสั่งพวกเราล่ะจงกลับจงกลับมาหาข้าซะเอ่อฮะจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับดาบโดยตรง ถูกตัดขาดอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่เอาสิ ขอข้าหยิบยืม ดาบเล่มนี้ของพวกเจ้าหน่อยก็แล้วกัน ไม่นานไม่นาน เอ่อฮะมันเอาไปใช้หน้าตาเฉยเลยเว้ยเฮ้ย บ้านะสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงระหว่างผู้ใช้กับอาวุธได้ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง ถูกลงทับด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาอย่างนั้นเหรอไม่จริง นี่มันเป็นไปได้อย่างไรกัน การลบสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของผู้ใช้กับอาวุธส่วนออกไปอย่างสิ้นเชิงเช่นนี้ พลังของเขาอยู่ในระดับไหนกันแน่เนี่ย นั่นสินะ อยากเอาไปก็เอาไปเลย ไม่ต้องหยิบยืมหรอก เออฮะนั่นมัน แก่นแท้แห่งมังกรนี่ เอ๋ จริงด้วยสิเคล็ดวิชา การดูดซับสวรรค์สรรสร้าง เออฮะแก่นแท้แห่งพลังมังกร บ้าเอ้ยแก่นแท้มังกรของข้า ปล่อยมันออกมานะข้าจะฆ่าเจ้าหลี่หยุนเซียว <laughs> นั่นสินะ ช่วงเวลาที่สำคัญระหว่างการหลบหนีของเจ้ามังกรปีศาจตัวนี้ ดูท่าว่าจะปล่อยแก่นแท้ของมังกรออกมาอย่างมากมาย ช่างเป็นสมบัติที่ล้ำค่าเสียจริงหอยนะข้าไม่ยอมหรอกไม่มีทาง ดูดซับได้เพียงผู้เดียว เออก็เล่นไปตะโกนซะเสียงดังขนาดนั้น เขาก็รู้สิ เฮ้ย ลั่วชิงหยุนต้องขอขอบคุณเจ้าอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าเจ้านั้นเตือนสติข้าแล้วก็ข้าคงพลาดสมบัติที่ล้ำค่า เช่นนี้ไปแล้วล่ะ <laughs> พ่อหนุ่มมังกร เจ้านี่ก็โง่เหมือนกันแฮะเอาล่ะ พวกเจ้าทั้งสอง ตามข้ามา เออหาน้อยนะหลี่หยุนเซียว เจ้าคิดจะหนีไปไหนอีก <laughs> นั่นสินะ โทษทีก็แล้วกัน ข้ามีเรื่องที่ต้องไปทำนะ เอาไว้ค่อยเจอกัน ลั่วชิงหยุน <laughs> กระจกห้าวเทียนของข้า เอานะอย่าเสียใจไป กระจกเสินเจิ้นเอง เสินเจิ้นบ้านเจ้าสิ นี่มันของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์บ้าเอ้ย นี่มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ เพียงแค่หลีหยุนเซียว เคลื่อนไหวไม่กี่กระบวนท่า เจ้ามังกรปีศาจตัวนั้นก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เขานั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหนกันนะ นั่นสินะลั่วชิงหยุน ในหมู่พวกเรา เจ้าเป็นเพียงแค่คนเดียวที่เคยต่อสู้กับหลีหยุนเซียว เขาน่ะแข็งแกร่งแค่ไหนกัน แข็งแกร่งแค่ไหนอย่างนั้นเหรอ นั่นสินะ เรื่องนั้นข้าเองก็ ตอบไม่ได้ซะด้วยสิ แต่ว่าข้านั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอย่างแน่นอนในตอนนี้แล้วนะ บ้า แข็งแกร่งขนาดนั้นเหรอเนี่ย ก็ถ้ามังกรทายาทจอมราชัน พูดมาขนาดนี้ก็ต้องเป็นจริงแล้วล่ะ เป็นเรื่องจริง อย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้ข้าทำอะไรลงไปบ้างเนี่ย โชคยังดีที่หลี่หยุนเสี่ยวนั้นไม่ได้สนใจ จะเอาเรื่องข้าสักเท่าไหร่ มิเช่นนั้นข้าคง รู้นะ คิดอะไรอยู่ แม่นางไฟสูง เออเออคือว่า แล้วพวกเรานั้นควรจะทำเช่นไรต่อดีล่ะ ตามเขาไปหรือไม่ เส้นทางที่เขามุ่งหน้าไปนั้น ก็คือพระราชวังซูหมิงนะ ตามไปอย่างนั้นเหรอ เจ้าคิดว่ามันจะคุ้มค่ากับการที่เจ้านั้นเอาชีวิตไปทิ้งหรือไม่กันล่ะ ไม่ว่าจะเป็นมังกรปีศาจตัวนั้น หรือว่าหลี่หยุนเซียว เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเอาชนะพวกเขาทั้งสองได้หรือไม่กัน สถานการณ์ที่ดีที่สุดของพวกเราในตอนนี้ นั่นก็คือค้นหาสถานที่ที่มีพลังปราณมากพอสำหรับการฝึกฝนก็เพียงเท่านั้น อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับชายผู้นี้เลย <laughs> นั่นสินะ คนไร้ค่าไร้พลังอย่างพวกเราก็คงต้องมีแต่หลีกทางเท่านั้น แต่ว่าสมบัติล้ำค่าอาวุธสวนดับที่เจ็ดของข้า กระจกห้าวเทียนของข้าด้วย ก็ตามไปสิ ถ้าอยากได้สมบัติมากนักนะ พี่ก็เปิดสิ เดี๋ยวข้าตาม ณ พระราชวังซูหมิง เฮ้ย นี่ สหายข้า ข้าไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเจ้าจริงๆเลยนะ และไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เจ้านั้นเผชิญมันขมขื่นมากมายแค่ไหนกัน ออกมาก่อนเถอะ มาคุยกับข้า ทำไมพวกเรานั้นไม่ร่วมมือกันล่ะ <laughs> ร่วมมืออย่างนั้นเหรอ กูเฟยหยาง ท้ายที่สุดแล้ว เจ้าก็ต้องการจับข้าให้กลายเป็นวิญญาณดาบอีกเช่นเคยสินะ เจ้าอย่าล้ำเส้นมากจนเกินไป กูเฟยหยาง ถึงแม้ว่าข้าไม่อาจเอาชนะเจ้าได้ แต่ข้าก็ไม่ยอมให้เจ้ามาบีบบังคับข้าหรอกนะ ช้าก่อนสิ สหายข้า เจ้าจะกลายเป็นจิตวิญญาณแห่งดาบก็เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นในชีวิตนี้ของข้า ข้ามั่นใจว่าตัวข้านั้นจะต้องฝ่าฟันจนถึงระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์เทพสิบทิศอย่างแน่นอน เมื่อถึงตอนนั้นคงไม่ยากที่ตัวข้าจะสร้างร่างกายใหม่ให้กับเจ้า จะว่ายังไงล่ะ <laughs> มันก็น่า ก็น่าคิดอยู่ แต่ว่านะ กูเฟยหยางเจ้าได้พลังปราณศักดิ์สิทธิ์มาได้อย่างไร เอ่อ เรื่องนั้นคือว่าข้าเองก็ไม่รู้ เพราะว่าข้าได้รับมันมาโดยบังเอิญนะ ว่าแต่ว่าเกี่ยวกับพลังปราณนี้เจ้าก็รู้จักมันด้วยอย่างนั้นเหรอ นั่น เงียบ ไม่ตอบอีก แล้วสถานที่ที่เจ้าได้รับพลังปราณศักดิ์สิทธิ์นี้มา เจ้าได้เห็นดาบทองคำนั่นหรือไม่ เอ๋ ดาบทองคำอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเจ้าหมายถึงสิ่งนี้กัน เออ หา นั่นมัน เอ๋ ดูท่าทีนี่จะคือดาบทองคำที่เจ้าพูดมาสินะ <laughs> หรือว่านี่จะเป็นโชคชะตาอย่างนั้นเหรอ ได้ ก็เอาสิ ถ้าเช่นนั้น กูเฟยหยางข้ายอมจะเป็นจิตวิญญาณแห่งดาบให้กับเจ้าอีกครั้ง แต่ว่าดาบในมือของเจ้าที่ถืออยู่นั้น แม้ว่าจะเป็นดาบระดับที่เก้าก็จริง แต่ทว่าดูไม่เหมาะสมกับข้ายิ่งนัก เทียบไม่ได้กับดาบสังหารปีศาจของเจ้าเมื่อครั้งอดีตเลยด้วยซ้ำ เอานะสหายข้า ดาบเล่มนี้ก็ไม่ได้ถือว่าไร้ค่าแต่อย่างใด มันนั้นเพียงได้รับความเสียหายเท่านั้น แต่เจ้าอย่าได้กังวลไป รอให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ ข้าจะหลอมอาวุธส่วนเล่มใหม่ให้กับเจ้าเอง เพราะงั้นก็เข้ามา เข้ามาได้เลย ข้ารอเจ้าอยู่ เฮ้ย นี่มังกรนะเว้ย มันเรียกอย่างกับเป็นหมาเลย <laughs> จบแล้วสินะ อิสรภาพของข้า มันได้ จบสิ้นลงอีกครั้งแล้ว เอ๋ นี่ เจ้าน่ะ ไม่เห็นจำเป็นต้องทำหน้าทำตาเช่นนั้นเลย อิสรภาพของเจ้านั้น เจ้ารอก่อน เพียงแค่ไม่นาน ไม่นานเท่านั้น ความแข็งแกร่งของข้าก็จะฟื้นคืนกลับมาเฉกเช่นเดิม <laughs> ให้มันจริงเถอะ ผ่านมาตั้งครึ่งทาง นี่ก็สองปีแล้ว เพิ่งอยู่เพียงแค่จอมยุทธขั้นที่ห้าเอง เอาหน้าเอาหน้า อย่าบ่นมากนักสิ สหายข้า ขอต้อนรับการกลับมา ข้าดีใจจริงๆ ที่ยังมีเจ้าอยู่เคียงข้างกายข้าอีกครั้ง เออ แต่ข้าว่าเล่มเก่ามันดูสวยกว่านะ